นี่
บวมบ่
นี่หนึ่งดอกบวมปะ
มันไม่ลุ่ม
ยางบวมเตะ
มันไม่ลุ่ม
มันบอมัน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 ถอดไปหลายหลายหลายปีมั้ง ลองเติมลมมึงอะไรตัวขึ้นท่วงมึง นี่หนึ่งดอก ตะปู จะมีเส้นหนึ่งอยู่ประมาณ ตะปูอยู่ประมาณห้าหกดอก ของเสียจูเนียร์ เหยียบไปเหยียบมาจะอยู่ลานเจ้าของล่ะ แล้วจะลองเติมลมดูครับแล้วก็เอาไปขึ้นทวง ว่ามันบวมบ่บวม แต่ยางน่าจะหลายปีแล้วแหละ จะลองใส่ดูว่าเข้าไหม เฮ้ยจักดอกแล้วเส้นนี้
มันก็มีบักหลายพุ่นน่ะ
เอ๊ะหนึ่ง <laughs> หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
มันดีพวกหัวหมดติฮะ
บ่แม่นหัวหมดซุล้อ หม้องนี้ก็เอาออกแล้ว ผู้ใดถอดออกบ่
แต่ว่ามันมีลมมันมีลมอยู่เส้นหนึ่งนี่แหละ
มองเอาลงมาว่าหันมันมีลมจักอันบ่พก
น่าจะมีอยู่หล่อหนึ่งที่มีลมอ่ะ <laughs> โอ้
อันนี้บวมอันนั้นก็บวม
มาดู บวมปะเส้นนั้นบวมปะซัง
ไลฟ์สดเลยใช่ไหม
ไม่ทำคลิปจำได้ไหมมาใส่รถตู้สมัยนู้นเต้ หกปีแล้วบ่
อ๋อ
แต่ยัง
ตั้งแต่ผมห้องเดียวตรงเนี้ย
ยังทำเองอยู่เออยังทำเองอยู่สมัยก่อนอ่ะ
วันนี้ก็
เออ
บอก
ทุกวันนี้มีลูกน้องแล้ว
บอกเลยต้องต้องมาบ่อย
เออ
เออ
ๆต้องมาเยี่ยมกัน
ผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนล้อไง
โอ้ยี่สิบสองมีของผมมีชุดหนึ่งอะสวยนะ เอ็ม อาร์ ทู อะ
ไหน
ลูกค้าเพิ่งเอาไป
อ๋อมียางไหมยางเส้นเท่าไหร่
ไม่มีเลย
ยะถ้าถ้าถ้าสั่งเส้นเท่าไหร่
ยางยี่สิบสองเนี่ย ถ้าสั่งน่าจะประมาณสัก สามสี่พันประมาณเนี้ย
เส้นหนึ่งนะ
ไม่เกินสี่พันน่าประมาณนี้ ยางจีนนะ
แล้วขอบสิบเก้าล่ะ
เบอร์อะไรครับ ใส่กระบะหรือว่าเก๋ง
ของของรถตู้อ่ะมันเป็นแม็กของกะตามา สิบครึ่ง
รถตู้เขาใส่ยาง
กับเก้าครึ่ง
บางๆอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บางๆป่ะ บางๆก็ สอง ของผมมีอะสองสี่ห้าสี่สิบ
สอง สองสี่ห้า เออ
แต่ส่วนมากมันเป็นสองห้าห้าหรือเปล่าสองห้าสามห้าอย่างนี้ป่ะ แต่ผมมีฮันคุกมีอยู่สี่เส้นสองสี่ห้าสี่สิบ
เส้นเท่าไหร่
เก้าเส้นละเท่าไหร่ เส้นเส้นเท่าไหร่ เฮ้ยสองสิบเก้านะ
ขอบสิบเก้าขอบสิบเก้าเคยมาเส้นเคยมาซื้อตอนนั้นมันเส้นไม่กี่ตังเอง
ยางจีนป่ะ
ยางจีนยางจีนใช่
เออ
ใช้ได้นานอยู่นะ
นี่ไง โอ้เส้นละหกพันเดี๋ยวผมลดให้ เส้นละร่วมหกพันเลย
ฮะ
เส้นละร่วมหกพันเลย
นะ
เดี๋ยวผมลดให้มันเป็นยางไอ้นี่แหละ ปีหนึ่งเก้า
ครับผมครับครับ ข้างข้างในข้างในสวยนะนี่นะ ถึงแม็กจะหลายปีแต่ข้างในสวยนะ ยังเงาวับอยู่เลยครับ เอาออกมาปะ สองแผล เป็นยังไงพี่น้องมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
เดี๋ยวว่า
ฮะ
เดี๋ยวว่าครับ
อะไรก็
เดี๋ยวมันไม่ติดวะ
ยังไง จะติดบ่เนาะ เอาไม่แรงลงสุดหรอบ่เนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อนะ
เดี๋ยวตายยังไง
อู้มันก็ดูดีไปอีกแบบเด้พี่น้อง
จะร้อยยังไงอย่างบาท
เดี๋ยวสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
มึงพวกอะไรขึ้นใจเย็นนี่ มึงพวกอะไรซื้อมันได้เข้ามาหรอกเนี่ย
สตาร์ทรถอย่าวางอยู่หรอก
ตาเอา
ติดไหม
ขึ้นมันขึ้น
ซื้อหน่อยสิ
ไหนวะ
แหม นิดเดียว หมุนกลับดู โอ้ยกระแทกแน่นอนว่ะ เวลาเลี้ยวเนี่ย บ่คือว่ะ
แนม
เดี๋ยวผมกัน
ขึ้นขึ้น
หมุนขึ้นมั้ง มึงเด้อ ซุ้มล้อมันต่างกับ หนึ่งจุดเก้า เนาะ ขอบยี่สิบสองไหม
อ่านดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึง เอาขึ้นตรงๆมึงดู
ทำไม่ยังน้องมึงเปลี่ยนว่าเด็ก เขาต้องไปเรียนว่ายังเนาะ
งามบ่วะ มันดูแล้วมันสวยบ่เนี่ยผมว่ามันไม่สวยดิ ดูแล้วมันไม่สวยไหม พี่น้องว่ายังไง เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน ไม่ก็เป็นสิวะ จะลองเสี่ยงซื้อยางใส่เป็นหมื่นบ่วะ เห็นเด็ก <laughs> มันได้ตัดทั้งสองฝั่งฟังเลยเด้
แต่จะภาษีหน่อยคือเราอย่างเหรอ ภาษีมันโค้งมาคือ
เอ๊ะ อย่างแต่มันก่อตัวนี้ลงน้ำละมุมเนี่ยเวลาเลี้ยว
มันทำนี่ทำนี่นะมันไม่ไปอีกแล้วนะ
เด้
หมุนหมุนดูพี่
บ่หมุนกลับมาทางพี่
ได้ไหม
เอาฝั่งนี้คือห่างแท้ แต่ว่าบางฝั่งนี่เหรอ ฝั่งนี้คือทีแท้ เอาหมุนขึ้นไป
หมุนหมุน
บางฝั่งนี้เด้อ นั่น คือทีแถวอ่ะ เอาฝั่งนั้นคือห่างแท้ เป็นสั่น มันเป็นน้ำกันชนเด้ อย่างแต่มันดึงลงแล้ว ย่ำเลี้ยว จังหวะเลี้ยวลงจังหวะเลี้ยวมันจะบ่ดึงอันนี้ลงน้ำเลยทีนี่
พอย่ำหาเนี่ยปีลงปีมานะถึงไม่ปี ไปในบ้านนี้สิ
เขาเขามันลงไปอีกอะ
งาน
เออ
น้อยอยากมันรถมันอยู่ทูนเหมือนไม่ได้ดีเพราะไอ้ทีเดนะ
พยายามคิดดูก่อนว่ามันจะ
จำมาถึงครับผม
เอาแค่ว่าวิ่งไปถึงบ้านก่อนเนาะ ไม่ต้องปาดหรอก เอาแค่แล่นไปหาบ้านมันก่อน มันมีหล่อของมันอยู่จริงๆแล้ว เอาทำนี่ละ
ไปแบงค์ดีเลยเดี๋ยว
เอานี่ละ
เอากินก่อน
ขี่ขี่ไปกันเอาล้อขึ้นเลย เออเอาล้อเดิมใส่มันยังสวยกว่าไหม
นี่นี่
ล้อนี่บ่งามปะ
นี่ นี่
ไม่สวยเลย ขายตามสภาพ แม็กตัวนี้ขายตามสภาพครับ โอ้ หมื่นหนึ่ง มาเอาเลย ขายตามสภาพหมื่นหนึ่งครับ ใส่สี่ประตูสวยเลยครับ ยางยางคู่หน้าใช้ได้ แต่ว่าคู่หลังบวมต้องซื้อใหม่ หมื่นหนึ่งครับผม ถ้าไม่มีใครซื้อผมจะเอาไปคืนเสี่ยจู เอาไปคืนเสี่ยจูนะครับ ถ้าใครอยากได้มารับที่บ้านครับ ได้เลยนะครับ ไปใส่อันเดิมดีกว่าครับเท่กว่า ขอบคุณครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองถอยลงไปถนนดูอ่ะ เดี๋ยวลองถอยลงไปถนนดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงถอยลงไปจอดตรงถนนดู ให้ทุกคนได้ดูแบบเต็มๆนะ แต่ผมว่ามันไม่สวย สู้อันเดิมไม่ได้หรอก หน้ายกเลยอ่ะ เรารอดูนะครับ มันจะออกมาเป็นทรงไหน ใครที่ชอบแม็กทรงนี้มาเอาได้เลยครับที่บ้านครับ มันก็เท่อยู่นะถ้ารถคุณเป็นสี่ประตูนะ <laughs> โอ้ นี่ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โทรศัพท์ไปไหนวะเครื่องนึง ไปแล้ว